อ้ามโอ้ คุณอยู่กับพ่อจิมหมีและ Kofuku สาขาซีคอนสแควร์อยู่ชั้น 4 นะ อย่าลืม ที่นี่จะมีเกี๊ยวทอดให้ทุกโต๊ะนะ แล้วเรามาสั่งอาหารกันได้เลย เริ่มต้นกันที่เทมปุระมิโซะครีมอูด้งข้าวแซลมอนเผาหอมเจียวไข่ดอง Beef Paradise ข้าวหน้าแซลมอนเนื้อสเต็กอิคุระ และมินิกาแล็กซี่3เซน กินกันเลยดีกว่าโหอย่างเยอะเทมปุระมิโซะครีมอุด้งนี้อย่างสุด oh my god เป็นหนึ่งในเมนูใหม่เขาเลย แล้วก็คราวหน้าต้องมาซ้ำแน่นอนโหยอร่อย เอาจริงๆเลยเมนูนี้อย่างถูกใจ และก็ต่อกับอีกหนึ่งเมนูใหม่ของเขามินิกาแล็กซี่3เซนมี 3 อย่างรวมกันทั้งข้าวหน้าแซลมอน ทั้งอุด้งเทมปุระ และก็มีสลัดให้อีกอย่างด้วยชุดนี้ก็เต็มคำ3แบบ 3 รสชาติ ได้ซดอุด้งน้ำร้อนๆนี้ชื่นใจเหลือเกิน จริงๆใครไม่เคยลองอยู่แถวซีคอนนะ รีบมาลองเลย ลองมาต่อกันเลยดีกว่า ที่ข้าวหน้าแซลมอนเนื้อสเต็กอิคุระ และข้าวแซลมอนเผาหอมเจียวไข่ดองสองเมนูนี้นะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วจะดีเยี่ยม ยิ่งเติมวาซาบิเข้าไปหน่อยๆเนี่ยนะ โอ้โห ที่สุดเลยตบท้ายกันที่Beef Paradise โอ้โห ที่เห็นอยู่นี่คือชีสยืดๆนะฮะ พร้อมกับเนื้อ โอ้โห ที่สุดเลย กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ตบท้ายด้วยของหวานพุดดิ้งสตรอเบอรี่ พุดดิ้งมัทฉะและพุดดิ้งซอสน้ำตาล กินให้หมดเลยทั้ง 3 อย่างเลย วู้
เป็นไงล่ะ
ต้องลองมาเลย เอ้า ปากหกเฉย